ไหนมา วิ่งตามมาจากไหนเนี่ยไอ้ดำล่ะ ไอ้ดำอยู่ไหน ฮะ ไหนไอ้ดำมา ไหนไอ้ดำ เออ มันอยู่ตรงไหนนะวิ่งตามมาเนี่ย ฮะไอ้แดงอยู่ตรงไหนมา น้ำใส่ก่อน ฟ้าบึ้มบั้มใหญ่เลยเนี่ยจะไปต่อหรือจะกลับดีเนี่ยอ่ะ น้ำใส่หรือ ไล่ออกหมด ชามก็เล็ก อ่ะลุกมา มากินนะ ไอ้ดำหายไปไหน ดำเอ้ย ไอ้ดำมันไปไหน ไหนไอ้ดำอ่ะ มันไปไหนแล้วไอ้ดำทิ้งไปแล้ว อ้าวแปลกนะ ไม่เคยแยกกันเลยหายไปไหนเนี่ย มากินลูกมา มากิน เร็วๆมากินลูก มากินแล้ว มันร้อนเหรอมันร้อนนะมันเย็นก่อน เอาไว้ให้ดำไหมอ่ะ มันจะมาไหมเนี่ย ไอ้แดงไปอยู่ไหนมา ทำไมวิ่งตามมาข้างหลังทำไมมาไม่เห็น มอบอยู่เหรอ มอบอยู่ขี้หญ้าเหรอ เร็วเข้าฝนจะตกแล้ว เหนื่อยจัดวิ่งตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ฝนมาบึ้มบึ้มนู่นแล้วเขา ถ้ำทันรอดแล้ว มืดตึ๊บเลยถ้ำทันรอด ตายตาย ไปต่อได้ไหมเนี่ย ไม่ไปนะกินเองนะ ข้าวมันร้อนน่ะ รออยู่อย่างนี้ก็ไม่ไหวแล้วสิฝนมาแล้ว เร็ว น้องหายดำสิมันไปไหนของมัน โอ้ยก็ต่ำๆ มันไปไหนของมันนะ ไม่มีอ่ะ ไม่หายใจอย่างนั้นละแดง เหนื่อย อยากอ้วนนั่นเนี่ยวิ่งตามมา ทำไมไม่เห่า เห่าสิที่หลังอ่ะไม่จะได้รู้เรื่อง วิ่งมาอย่างนี้ใครจะได้ยินล่ะ จะตกไหมล่ะเนี่ย มืดตึ๊บ ทำทันรอดตกเลยเลยเนี่ย แดงเลย ลุกมากิน ลุกมากินข้าว เนี่ย